หัวข้อกรุงเทพมหานครจำลองเหตุการณ์ คนร้ายกราดยิง เตรียมการพร้อมรับมือเหตุสาธารณภัยในอนาคต เนื้อหา ในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุภกฤษ บุญขันธ์ รองปลัดกรุงเทพมหานคร ได้ประธานพิธีเปิดโครงการระดมทรัพยากร เพื่อพัฒนาความพร้อมทางการแพทย์ในเหตุสาธารณภัย และในขณะนี้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงขนาดใหญ่ ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่น อาชญากรรมภัย การก่อการร้ายและภัยธรรมชาติ ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมาก นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้การฝึกซ้อม โดยจำลองเหตุการณ์ คนร้ายกราดยิง ได้ถูกกำหนดขึ้นที่โครงการ เอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ เดสติเนชั่น เขตบางคอแหลม ซึ่งเป็นการทบทวนแผนและเรียนรู้การเผชิญเหตุสาธารณภัย จากประสบการณ์ในอดีต ซึ่งการฝึกซ้อมนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆของกรุงเทพมหานครเพื่อสร้างความเข้าใจและความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การฝึกซ้อมนี้ยังได้นำระบบบัญชาการเหตุการณ์ IncidentCommandSystem ICS มาใช้เพื่อช่วยให้การเผชิญเหตุการณ์ไม่เกิดความสับสน และการปฏิบัติการและการให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เป็นไปอย่างมีขั้นตอน และมีประสิทธิภาพ สรุป กรุงเทพมหานครเข้าใจถึงความสำคัญของการเตรียมการและการฝึกซ้อม เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น การโจมตีที่อาจเกิดขึ้น และมีการระดมทรัพยากร เพื่อพัฒนาความพร้อมทางการแพทย์ในเหตุสาธารณภัย ทั้งนี้เพื่อให้